เพื่อนครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนะครับช่างวิทย์เลิงนกทาซ่อมนี่ครับ Music ตัวนี้นะครับ ADX สองห้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับเครื่องนี้น่าจะไม่ได้ใช้นาน น่าจะโอ้ยลุ่มโอ้ ตั้งแต่ยุคอโคลวิดมั้งนะครับ ก็แจ็คพวกนี้ตัน <laughs> กักไรพี่น้องเอ้ยหูตัด นะครับ ไม่รู้เป็นไรครับไม่ดังไม่รู้ครับแต่ว่า volume ลอยหมดแล้วนะครับนะว่ากันไปนะครับในส่วนนี้ แกะดูภายในกันก่อนดีกว่าครับก่อนที่ทำการเสียบปลั๊กไฟแล้วก็จะเปิดเครื่องอะไรพวกนี้ เสียบแล้วตัวนี้ มีรีเลย์ดูดด้วยอ่ะไปดูข้างในกันก่อนครับเดี๋ยวต่อสายลำโพงเข้าดูข้างในกันก่อนนะเพื่อนนะครับ Music เนี่ยไม่ได้ใช้นานนะครับ อันเบิร์ดหลายเอ้ยขี่สนิมกับเขาปะล่ะ เครื่องออกมาเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะเพื่อนนะ ก็ได้ใช้งานนะครับ ฟิลขั้นเทพหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่ใช่นะได้ต่อใช้งานนะครับโอ้โห ฝุ่นเพียบเลยเนี่ยมีรอยดำรอยไหม้รอยช็อตอะไรอยู่หรือเปล่าไม่มีนะครับ ประกอบไปด้วยประกอบไปด้วย ประกอบไปด้วยหม้อแปลงไฟ output ทรานซิสเตอร์ output หม้อแปลงได soft start ทางด้านได bias เขา วงจรได supply โช้ค C filter เขา ไดโอด bridge เขา ชุดด้านหน้าอยู่งี้โอเคสวยงามไม่มีอะไรไหม ลองเสียงกันสักหน่อยครับเพื่อน การต่อสายลำโพงเข้าต่อแจ็คเข้านะครับ เร่งเสียงขึ้นไม่ดังเลย เอามือจิ้มเข้าไปตรงนี้ตรง input ตัวนี้ดังนะครับ เนี่ยนะครับนั่นก็หมายความว่าเสียในส่วนหน้านี้นะครับเพราะว่าในส่วนของภาคขยายจากในส่วนนี้ไปนี่ดังหมดเลยก็สิ่งที่ได้ซ่อมก็คือส่วนหน้าน่าจะเป็นในส่วนของ volume พวกนี้นะครับ หมดสภาพไปแล้วนะครับเห็นไหมครับ นะฮะ เห็นไหมครับ ไปตามดูพวก volume อะไรพวกนี้นะเป็นในลักษณะของแอมไม่ได้ใช้นานมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับ volume พวกนี้นะครับหมดสภาพ นะครับจัดไปผมจะดำเนินการโละ volume หมดเลยทุกตัวเลยครับ หมดสภาพไปแล้วนะครับเพื่อน เห็นไหม โอ้ไม่ได้เรื่องเลยนะครับลอยเมื่อไหร่เอ้ย จัดไปนะครับปัดฝุ่นทำความสะอาดพวกแจ็คอะไรพวกนี้ ฉีด น้ำมันฉีดอะไรล้างๆหน่อยแล้วกันนะครับประมาณนั้นนะครับรื้อหมดเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับถ้าไม่รื้อหมดจะออกมาไม่ได้นะครับรื้อหมดเลยนะครับออกหมดเลยนะครับออกมาไม่ได้เพราะอะไรครับนี่ไงฮะ เห็นไหมครับ ลักษณะนี้นะ มันรื้อแต่ละอันเนี่ยมันออกมาไม่ได้ต้องรื้อหมดนะครับเนี่ย การครับหมุนน็อตออกมาสกรูน็อตออกมา volume ออกมา มันก็จะเป็นประมาณว่านะครับ จะออกมาทีละอันไม่ได้นะ นี่เนาะ เห็นไหมครับ ยอดมากลบหมดเลยนะครับ โละหมดเลยนะครับ volume พวกนี้เอาออกหมดเลยนะครับ เพื่อความคักมันหมดสภาพแล้วมันลอยละอาย โละหมดเลยนะครับ เปลี่ยน volume หมดทุกตัวเลยนะครับมันอยู่ยังไงก็ให้มันอยู่อย่างนั้น เออใส่เข้าไปตามเก่าตามเดิมไอ้นี่มันเป็นแหวนรองหัวตัวนี้ ถ้าไม่รองไม่ได้นะตรงนี้นะครับ บางคนอาจสงสัยว่าเขารองไว้ทำบ้าอะไรตัวนี้ไม่ใช่ทำบ้าอะไรนะมันมีเหตุผลนะครับไอ้ตัวนี้รองไว้ทำไมบางคนบอกว่ามันเพิ่มกาวบางคนก็บอกว่าเพื่อความแน่เนี่ย การติดตั้ง volume ในลักษณะแบบนี้ตัวนี้มันจะตกขอบ ตัวนี้มันอยู่อยู่เงี้ยนะครับเห็นไหมเวลาไปหมุนเข้าไปถ้าไม่ลองตัวนี้ปุ๊บตัวนี้นะครับนะเห็นไหม ขอบแผ่นวงจรเนี่ยนะครับมันจะชนอยู่กับเหล็กด้านหน้าเนี่ย แต่ทีนี้เราหมุน volume เข้าไปมากๆมันจะดึง volume แล้ว volume มันจะแตกเขาก็เลยเอาตัวนี้มารอง นะครับรองเพื่อให้ตัวนี้มันเท่ากันเนี่ยนะ นะครับ เนี่ยเนี่ย นะครับ แต่ไม่เช่นนั้นจะดึง volume แล้วมันจะแตกเวลาเราหมุนนั่นแรงๆแน่นๆนะครับก็เลยจำเป็นต้องมีตัวนี้ตัวนี้อย่าลืมอย่าไปทิ้งนะ นะครับจัดไปครับเพื่อนก็เปลี่ยน volume ออกนั้นเพื่อนก็ใช้งานได้นะครับ นี่เปลี่ยน volume ออกหมดเลยนะครับเนี่ย เปลี่ยนหมดเลย
ของเรามันร้อนอยู่กับเธอที่น้ำตาที่
ก็ดังได้
จนนั้นเป็นมัตตบาทำตรงก็คงจะมาคนนี้เวลาตอนนี้ก็ละข้ามันคงรับประกันดังวงในลาดี โอ้ยเรื่องนี้มันเป็นวันดี
นะครับเป็นที่ volume นะครับ volume เสียหาย ทุกตัวเลยนะครับเปลี่ยนหมดเลย
ก็ได้สร้างบารมีเพียงมาเป็นเพียงเส้นนาที่เอาใจคนทุกที
อ่าเรียบร้อยแล้วเปลี่ยน volume ไม่มีอะไรยากนะครับดำเนินการซ่อมเสร็จแล้ว ก็เหลือรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับเปลี่ยนแล้วก็แน่นแล้วพวกนี้นะครับ ก็ดำเนินการนะครับเปลี่ยน volume เสร็จอะไรเสร็จก็ลองเสียง ดูไมค์อะไรต่างๆก็ดำเนินการไป นะครับ ตอนนี้ก็แน่นแล้วนะครับก็เหลือเอาลูกบิดมาใส่แล้วปิดฝา ก็จบได้นะครับตอนนี้อาการเก็บไว้นานแล้วฝุ่นอะไรต่างๆเข้า volume มีปัญหา นะครับโละหมดเลยนะครับใช้งานได้ดีนะครับ ADX สองห้าศูนย์หนึ่งสอง PS Music นะครับ เพื่อนๆครับ พอดีแอมประเภทแบบนี้นะมีผู้มาสอบถามนะครับ อยากจะเพิ่มวัตต์บ้างล่ะ อยากเอาในส่วนของหม้อแปลงเอาพุตออกบ้างครับ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะเพื่อนนะ คือเดี๋ยวนี้วัตต์เหลือเฟือแล้วนะครับในเดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าจะเอาหม้อแปลงเอาพุตออกนั่นก็หมายความว่า เปลี่ยนแปลงการทำงานของระบบภาคขยายเสียงเลยนะเพื่อนนะ ก็คือถ้าเราเอาหม้อแปลงเอาพุตออกเนี่ยนะครับ ก็คือ ระบบนี้เนี่ยระบบ Output Transformer เนี่ยนะครับ มันก็จะต้องมีชุดไดนี่ด้วยนี่แบบนี้นะครับมีหม้อแปลงไดแบบนี้ ท่านเพื่อนจะเอา output ออกแล้วเปลี่ยนเป็นระบบใหม่นี่ก็ได้เลยนะเพื่อนก็จะ ยกตัวนี้ออกนะ แล้วเพื่อนก็ไปเอา เอาภาคขยายสำเร็จรูปที่เขาทำเนี่ย เอาแบบใช้งานนะ เอาแบบชุดประกอบเนี่ยเพื่อนก็มาวางตรงนี้ นะครับ หม้อแปลงเพื่อนก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะ เพราะว่าหม้อแปลงเนี่ยเห็นไหมครับก็ออกมาสองเส้นนะครับ นะครับ ถ้าจะ ลงภาคขยายใหม่ต้องเปลี่ยนหม้อแปลงอีกนะ ให้หม้อแปลงออกมาสามเส้นนะเพื่อนแล้วก็เป็นไฟที่เพื่อนต้องการด้วยเพื่อนๆจะต้องทำ power supply ใหม่ด้วย เอาพูดง่ายๆก็รื้อออกหมดเนี่ยครับ ก็เหลืออะไรครับเหลือแต่กล่องมัน แล้วทีนี้พอเหลือกล่องแล้วทำไงครับได้ชุดหน้าไหมมันไม่ได้ครับเพราะว่าเพื่อนถ้าถ้าเกิดว่าลงระบบสเตอริโอนะเพื่อนนะ เพื่อนๆก็ต้องมี pre ด้านหน้านี่เป็นแบบสเตอริโอด้วยนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็น mono อยู่ ซึ่งเขาไม่นิยมทำกันนะเพื่อน นะครับ แล้วก็มันจะเป็นการได้มา ไม่ไม่คุ้มค่านะเพื่อนนะ แต่บางคนชอบหมายถึงชอบหน้าตาให้เป็นในลักษณะแอมเก่าแบบเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยนะครับ แล้วอยากจะให้มันดังดีก็เอา ภาคขยายใหม่ลงอันนั้นก็ อันนั้นด้วยความชอบส่วนบุคคลนะครับ แต่จะให้เป็นในลักษณะที่ว่าลงทุนเพียงน้อยนิดเนี่ยนะครับเอาภาคขยายใหม่มาใส่ใช้หม้อแปลงเดิมอันนี้มันไม่เป็นนะมันไม่เป็นแบบนั้นนะครับหม้อแปลงไม่ได้ นะครับไม่ใช่เลยนะครับ เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับดำเนินการก็นะครับ หมุนน็อตหมุนอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็เปลี่ยน volume ไปนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนครับเดี๋ยวนี้แต่ครึ้มด้วยนะครับเดี๋ยวนี้นะมันฝนจะตกสี่โมงครึ่งนะครับของวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เหมือนฝนจะตกนะแต่อากาศร้อนมากนะ นี่เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองเครื่องนะครับ
การกันมีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงสาวนะ
ใช้กับ การกระจายข่าวกระจายเสียงนะครับโรงเรียนนะครับนะเจ๋วมาก
บ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกแต่ป่าและดงไม่มีอาชีพประจำการ
เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับโลวอลลุ่มออกดังดีเลยนะฮะเป็นอย่างนั้นนะหลายปีผ่านไปนะครับมันเป็นอย่างนั้นเนาะ
ก็นะมีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงกูสาวนาตกคำลงแรงและตั้งวงขอโทษและลายถ้ารำคาญเขาหน้าวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกมีแต่ป่าและดงบ่ได้มีอาชีพประจำการก็นะมีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงกูสาวนาตกคำลงแรงและ
ต้องลาจากไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ